ดูสิท่านผู้ชม พามาชมสวนมะม่วงของดาเลียงสวยสดงดงามจริงๆดูสิ โอ้โหมะม่วงทั้งนั้นเลยเป็นพุ่มเป็นพวง ดูสิดกจริงดกจัง ดกแบบไม่ต้องเกรงใจใคร ดูสิพวงนี้น่ะ เกือบติดดินท่านผู้ชมสวยสดจริงๆ น้ำหนักเนี่ยมันหนักมากทีเดียว2 หน่วยก็ ตกไปกิโลแล้วนะ เพราะดินมันได้รับอาหารสารอาหารจาก อินทรีย์นะครับเนี่ยด้านล่างเนี่ยเราไม่มีปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่ปุ๋ย เกี่ยวกับเร่งดอกเร่งผลใดๆทั้งสิ้นด้านล่างเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยบนพื้นดินเนี่ย เรานำเศษอาหารต่างๆเศษอาหารเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็พวกฟักแฟงแตงกวาที่เขาผัดที่เขาแกงที่เขาคั่ว เสร็จแล้วก็นำมากลบเป็นเศษอาหารเหลือที่รับประทานแล้วก็เรารวมๆไว้ เศษเปลือกผลไม้รากไม้จะเป็นเปลือกแตงโมเปลือก อะไรฟักทองเปลือกฟักเปลือกแฟงทั้งหลายแหล่นะท่านผู้ชมที่เรานำมาปรุงเป็นอาหารเสร็จสรรพแล้วเราก็นำมารับประทานเสร็จเราเศษเหลือก็รวมๆเทใส่กระมังใส่หม้อเอาไว้รวมไว้ก็มาฝังกลบ นี่ไงเห็นไหม ฝังกลบเสร็จแล้ว ต่อจากนั้นเรามา มันย่อยสลายเนี่ยเดี๋ยวพวกต้นมะม่วงเนี่ยเขาก็จะนำ ดึงเศษ ปุ๋ยน่ะที่เขาย่อยสลายแล้วมาบำรุงต้นเขาให้สมบูรณ์แล้วเขาก็จะได้อาหารที่ ปลอดสารพิษมาบำรุงต้นบำรุงผลของเขา สุดท้ายก็เนี่ยเห็นไหมผลผลิตออกมา ได้ดังใจปรารถนาทีเดียว ลูกงามงาม งามจริงงามจังงามแบบไม่ต้องเกรงใจใคร ดูสิ สวยจริงๆลูกอวบลูกอิ่มแท้ๆ อันนี้ผูกเอาไว้นะใช้เชือกยึดเอาไว้ ไม่อย่างนั้นน่ะไม่มีทางรอดหรอกหัก เนี่ยดูสิ เราใช้เชือกนี้ผูก ยึดติดเอาไว้ไอ้กิ่งนี้มันหักไปวันนั้น13ลูก หมดเกลี้ยงเลยมันหักไปเพราะมันต้านทานน้ำหนักไม่ไหวมันหนักเหลือเกิน เราก็เลยยึดตัวนี้เอาไว้เห็นไหมท่านผู้ชมน้ำหนัก มันโน้มถ่วงมาถ้าเราไม่ผูกไว้นะ ไม่มีเหลือเลยนะ โอ้ยสวยงามจริงๆสวยแบบไม่ต้องเกรงใจใครนี่ดูสิ จะติดดินอ่ะมันน้ำหนักมันถ้อยทวงมาท่านผู้ชม ดูสิปลูกเอาไว้ ไม่ต้องบำรุงเร่งมันด้วยปุ๋ยเคมีใดๆทั้งสิ้น เราไม่ต้องใช้สารเคมีสารอะไรนะสารปุ๋ยที่เร่งดอกเร่งผลต่างๆ ไม่ต้องใช้เลยเราใช้ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยคอกบ้างถ้ามีมาผสม แล้วก็ กลบเข้าไป หลักใหญ่ใจความเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเราก็ใช้พวก เศษอาหารนั่นแหละที่เขาปรุงรสอย่างแซ่บเวอร์น่ะ ส้มตำเอ่ยใส่ชูรสเอ่ยมะเขือทงมะเขือเทศทั้งหลายแหล่ที่ปรุงรส ที่เรารับประทานประจำวันในครัวเรือนน่ะ เราก็นำมาฝังกลบฝังกลบฝังกลบ เดี๋ยวพอย่อยสลายไปเป็นอาหาร เป็นปุ๋ยธรรมชาติจุลินทรีย์อินทรีย์ อาหารเหล่านั้น มันก็เป็นอาหารของต้นไม้ต่อไปเห็นไหม โอ้ยสุดยอดจริงๆเราก็ได้รับประทานผลไม้ที่ <coughs> อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ธรรมชาติดูสิถั่วของเราก็สวยสดงดงามทีเดียว เนี่ยดูสิแตงกวา สวยจริงสวยจัง สวยเหลือเกิน เนี่ยดูสิ เนี่ยดูมะม่วงน้ำดอกไม้ของเราก็สวยสดงดงามจริงๆพร้อมรับประทานวันพรุ่งนี้เมื่อรืนก็ได้มันแก่แล้วนะเนี่ย ดูสิสวยจริงๆสวยจริงจัง เนี่ย เราก็ถากถางหญ้าไม่ต้องใช้ สารเคมีพ่นกำจัดมันด้วย กรัมมอกโซนใดๆทั้งสิ้นเราใช้จอบใช้เสียมถากถางดูสิกล้วยของเราแก่แล้วเนี่ย เราห่อไว้หุ้มอย่างดีเราใช้ถุงพลาสติกหุ้มรักษาเปลือกของเขาให้สวยสดงดงามดูสิ เห็นไหมท่านผู้ชม แล้วเขาก็ พอเราหุ้มเสร็จเนาะมันก็สวยสะอาด ไม่ต้องมีอะไรไปยุ่มย่ามพวกแมลงพวก สิ่งทั้งหลายแหล่ที่ไปเกี่ยวข้องก็ไม่ต้องไปจุ้นจ้านกับเขาดูสิ โอ้ยเครือนี้สิแก่แล้วดูสิ พร้อมจะตัดอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่เอง สวยจริงสวยจัง สวยเหลือเกิน ฝุ่นก็ไม่ได้ไปเข้าไปวุ่นวาย โอ้ย ไปเตะไปสัมผัสใดๆทั้งสิ้นสวยจริงๆใช้ถุงห่อหุ้มเอาไว้อย่างสวยสดงดงามจริงๆดกจริงดกจัง บำรุงรักษาง่ายๆท่านผู้ชมไม่ซับซ้อนเลยนะ ใครอยากจะนำไปใช้ตามก็ ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นดูสิมะม่วง สวยจริงๆสวยจริงจัง สวยเหลือเกิน สวยมากมายก่ายกอง ดูสิ เนี่ยมาด้านนี้สิ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก็สวยสวย ลูกเปล่งปลั่งทีเดียวโอ้โหดูสิ เป็นพุ่มเป็นพวง ดูสิ โอ้ยสวยงามจริงๆสวยทุกลูกเลยท่านผู้ชมจ๋าดูสิ น้ำดอกไม้สีทอง งามจริงๆงามจริงจัง งามแบบไม่ต้องเกรงใจใครจริงๆเป็นพุ่มเป็นพวงแท้ๆ <laughs> ดูสิ เยอะจริงๆ สวยงามมากเลย อันนี้ก็น้ำดอกไม้ไอ้นี่ก็เขียวใหญ่สามรส โอ้โหลูกใหญ่โตมากเลย ดูสิ พวงนี้สิ สวยจริงๆ โอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ย มันซุกมันซ่อนอยู่ภายในด้วย ดูสิท่านผู้ชม เขียวใหญ่สามรส สวยงามจริงๆ โอ้โห สุดทึ่งจริงๆ1 4 5 6 7อันนี้4 5 6 7 8 9 10ลูก สวยงามจริงๆโอ้ยดูฝั่งนี้สิ ลูกสะอาดสดใส สวยงามจริงๆสวยมากมายก่ายกอง สวยแบบไม่ต้องเกรงใจใคร <laughs> ดูสิดกโพดดกโพดกไม่ต้องเกรงใจใครดู ดกเหลือเกิน ดูสิฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ต้องมัดเชือกมัดยึดติดไว้นะเนี่ย ถ้าไม่มัดน่ะ มันขาดมันหักเหลือกิ่งมันมันทานน้ำหนักไม่ได้มันหนักเหลือเกินดูสิอวบอิ่มสะอาดสดใสเหลือเกิน ดูพวงนี้สิ4 5 6 7 8 9 10ดกจริงดกจังดกเหลือเกิน โอ้ยมะม่วงเอ๋ยมะม่วง ดูสิ อันนี้มะม่วงแก้วก็ดก บำรุงดีก็ผลออกมาดีสวยงามจริงๆ งามแท้ ฝั่งนั้นก็เป็น นั่นก็คือ แก้วขมิ้นนั่นเองโอ้ยดูสิเป็นพุ่มเป็นพวงท่านผู้ชม เยอะแยะไปหมดเลยดูสิซูมมาใกล้ๆน่ะ ห้อยระโยงระยางเป็นพุ่มเป็นพวงโอ้ยดูสิ ดกโพดดกโพ ดกเหลือเกิน <laughs> ดูสิ ดกมากมายก่ายกองเหลือเกิน โอ้ดกจริงๆ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน โอ้ยดูจะถึงพื้นดินเลยนะนั่นน่ะดูสิ ดูนะมันซุกอยู่ใต้ข้างในท่านผู้ชม เราไม่ต้องเร่งด้วยปุ๋ยเคมีปุ๋ยทั้งสิ้นนะท่านผู้ชมเราใช้วัสดุ ปุ๋ยตามธรรมชาติเราเลยนะ เราไม่ต้องเร่งมันด้วยปุ๋ยที่เขาขายตามท้องตลาด15 15ใดๆทั้งสิ้นสูตรใดๆทั้งสิ้นนะ ดูสิ โอ้ยพวงนี้สิ ห้อยระยงระยางมาเลยดูสิ เยอะจริงๆดูฝั่งนี้สิ <laughs> ดกจริงๆดกแบบไม่ต้องเกรงใจใคร โอ้โหดูสิฝั่งนี้สิ มันซ่อนอยู่ภายในด้านในดูท่านผู้ชม มะม่วงทั้งนั้นเลยดูสิงดงามจริงๆ <laughs> ไม่หวาดไม่ไหว เยอะจริงๆอันนี้มะม่วงสายพันธุ์ทองดำนะ อันนี้2ลูกก็ตกไป1 กิโลอันนี้4 ลูกก็ กิโลครึ่งไปแล้วล่ะท่านผู้ชม ดูสิ โอ้ยมะม่วงอะไรดุกๆมากมายขนาดนี้ก็ไม่รู้ ปลูกได้ดีจริงๆเป็นพวงเป็นพุ่มเลยดูสิ ดกเหลือเกิน ลูกอวบลูกอิ่มสวยงามจริงๆ <laughs> สวยจริงๆ โอเคผู้ชม พามาชมพอเป็นสังเขปเนาะเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน โอ้ยมะม่วงเยอะเหลือเกิน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งนา บรรยากาศสดใสทีเดียวมีวัว ตามทุ่งนาด้วยโอ้ยดีจริงบรรยากาศบ้านใกล้ทุ่งนา ดีจริงๆดูสิท่านผู้ชม บรรยากาศดีดีมองไปด้านนอกก็จะเป็นทุ่งนา ไปยันนู่นเลยทุ่งนาบริสุทธิ์อากาศบริสุทธิ์ดีจริงๆด้านนี้ก็จะเป็นผลไม้รากไม้ให้เราได้รับประทานกันยามเราต้องการ เสียงนก ร้องบรรยากาศดีแท้เลย เสียงนกร้อง แวดล้อมไปด้วยเสียงนกธรรมชาติร้อง ดีจริงๆ โอเคเนาะงั้นก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ ท่านใดมีความประสงค์เจตจำนงต้องการก็สามารถมาเลือกได้ที่บ้านที่สวนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีข้อยกเว้นโอ้ยนี่แก่แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยดูสิ โอ้ยแก่แล้วนี่ โอ้ยดูสิ น้ำหนักเขาน่ะ แค่หยิบดูนะ ครึ่งกิโลได้ท่านผู้ชมลูกนี้น่ะ โอ้ยลูกสวยงามจริงๆดูสิพวงนี้สิใครจะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็ไม่รู้สินะ <laughs> สวยจริงๆงดงามจริงๆเลยดูสิ เห็นแล้วก็อดที่จะสัมผัสไม่ได้ มันสวยจริงๆงดงามจริงๆไร้สารเคมีไร้สารพิษด้วยนะ เพราะเรารดนะเราไม่ใช้ปุ๋ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไป แล้วมันก็ออกดอกออกผลตลอดทั้งปีนะพันธุ์นี้นะ เมล็ดจะบางมากเลย เวลาเรารับประทานจิ้มกับ น้ำพริกปลาหวานก็แซ่บ หรือจะใช้จิ้มกับน้ำพริกเกลือป่นก็อร่อยเช่นกัน สรุปแล้วคืออร่อยทั้งสูตรเล็กสูตรใหญ่อร่อยทั้งสองสูตรนั่นเอง <laughs> ดูสิ ทึ่งจริงๆมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ถึงดกขนาดนี้มะม่วงพันธุ์ทองดำนะท่านผู้ชมใครอยากได้สายพันธุ์ก็มา เอาไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ได้ทีเดียวนำเมล็ดไปเพาะได้ เสียงนกธรรมชาติดีจริงๆดูดู <laughs> สวยจริงๆเสียงนกร้อง ทำไมมันดกจริงๆดูพวงนี้สิ อย่าจับบ่อยนะมันจะช้ำให้มันเกิดเข้ามาเองดูสิ โอ้ยงามแท้ๆ เสียงนกร้อง ดูขนุนสิ ขนุนก็ดกเหมือนกันนะ ดูขนุนสิ เสียงนกร้อง ดกเหลือเกิน โอเคสวัสดีนะครับ